สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะ Overseer ครับผมวันนี้จะรีวิว BGVT TD01 นะครับผมเป็น TD ของภาค V นะฮะ เราจะมาลองแกะกันเลยนะครับผม ชึบชึบ ของอันนี้ก็มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะฮะ นี้ ชึบเอามารีวิวเลยนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นเทปสีแดงนะครับผม ผมบอกว่ายังไม่มีการแกะนะฮะแต่ถ้ามีแกะแล้วจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวลองแกะให้ดูนะครับผม นี่ฮะลอกไว้จะเป็นอย่างนี้เลย ชึบ แล้วก็สองอันปึ๊บ โอเคเอามาดูกันเลย แล้วผมเป็นบัตเตอร์เบดนะฮะบัตเตอร์เบดบอกว่าถ้าคุณมี rear guard 4ใบนะจะได้บวกคีย์หนึ่งนะฮะถ้าการ์ดใบนี้อยู่ช่อง van แล้วก็เมื่อลง blast soul blast เลือก retire เลือกทำลาย unit แถวหน้าของแข่งหนึ่งใบนะครับผม แต่ของแวนการ์ดจะใช้เป็น retire นะครับผมของบัดดี้เป็นทำลายนะฮะอันนี้ก็จะมีใบหนึ่งแล้วก็มี อัลเฟดนะฮะ อัลเฟดนี้บอกว่าเมื่อลงสนาม counter blast หนึ่ง call บัตเตอร์เบดจากบนมือหรือใน soul ลงหนึ่งใบลงช่อง rear บวก 10,000แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนะฮะ ใบนี้ใบก็เก่งอยู่นะใช้ช่วงนี้ได้กี่ใบนะเนี่ย ได้2ใบนะครับผม บัตเตอร์เบดมีทั้งหมดก็คือ2ใบนะฮะก็จะเป็น บัตเตอร์เบดแล้วก็ เป็นอัลเฟรด ต่อไปโอ้ใบนี้ให้4ใบเลย มันบอกว่าเมื่อลงสนามแล้วผม counter blast 1 call การ์ดจากบนมือ1ใบ ที่มีเกรด ไม่เกินแวนการ์ดของคุณลงช่อง rear ถ้า call จั่วการ์ด1ใบ ใบแห่ต้นเกมได้ครับเก่ง ก็ใบนี้ครับผม เกรด3เมื่ออยู่ในโจมตีแวนการ์ดเมื่อคุณมี rear guard 3ใบหรือมากกว่าบวก 5,000 ตีออก18นะครับผมมี force ด้วยก็จะยืน28เลยนะครับแรงจริง ตัวเริ่ม1ใบนะครับผม อันนี้เป็นชุดพร้อมเล่นเลยนะครับผมอันนี้ต้องอธิบายก่อน โอเคครับผมอันนี้เป็นตัว แอคบาร์แท็บเลือก rear บวก 5,000 นก4ใบ แล้วก็อัศวินแห่งความเงียบกาลาตินนะฮะ สังเกตว่าชิวจะบวกจะไม่ใช่ชิว 5,000 นะฮะแต่เป็นชิว 10,000 ถ้าเป็นเกรด1จากตอนแรกชิว 5,000 จะกลายเป็นชิว 10,000 นะครับผม แต่อันนี้เป็นนี้พิเศษหน่อยเหมือนวานิลาแล้วเป็นชิว 10,000 นะฮะ อันนี้คือเกรด2ที่มีชิว 5,000 บอกว่าเมื่อ unit นี้โจมตีแวนการ์ดถ้าคุณมี rear guard 3ใบหรือมากกว่า unit นี้บวก 5,000 นะฮะ จนจบการต่อสู้ตี 15บัตเตอร์เบดอีกแล้ว บัตเตอร์เบด3ใบแล้วนะ แล้วก็วินเกานะครับผม วินเกา boost ให้บัตเตอร์เบดในแถวเดียวกัน unit นี้บวก 5,000 PG ทิ้งมือหนึ่งแล้วก็ ไล่ ใช้ PG ทิ้งมือหนึ่งแล้วก็การ์ดมิดนะฮะ ฮิวลายใหม่เอเลนนะฮะผม ดีลีอาร์ต สวยดี อ๋อชิลภาคใหม่นะผมจะเป็นชิล20,000เยอะขึ้นนะฮะ ต่อไปเป็นคีนะครับผม คีโฟเก่า จะเป็นคีชิวพลัง 15,000 นะฮะฮิวชิว 20,000 อันนี้ชิว 15,000 คิริคอนดรอมีอะไรเปลี่ยนไหมดอไม่มีอะไรเปลี่ยนนะฮะดอชิวบวก 5,000 แต่เวลาเช็คบวกพลัง 10,000 นะฮะ แล้วก็คี แบบเป็นคี8แล้วก็ฟอส แล้วก็ กิฟ นี้กิฟ โอเคผมกิฟถ้าสังเกตด้านข้างของผมมันจะ สะท้อนแสงแปลกๆนะฮะแล้วก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าไม่ได้มีตำหนิอะไร ก็ฟอนต์นี้ก็สวยดีนะครับผมโอเคครับผมสำหรับ Master Base นะฮะก็จะมี ฟอนต์ให้ถึง4ใบเลยแต่จริงๆฟอนต์ก็ เหมือน ตอนนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะผมก็ยังไม่ได้ใช้เยอะมากนะมีฟอนต์5ใบเลย Master Base 3ตัวนะฮะ เล่นได้มีแบบโอ้โหคาอาร์ต ไม่ foil art foil ไม่ foil art ใหม่ ก็ คลิปแวนการ์ดวันนี้ก็คง มีเท่านี้ครับผมก็หนึ่งกล่องได้ฟอยล์ตอนนี้ผมได้ฟอยล์2ใบแล้วกันคร่าวๆก็สวยงามนะครับผม ก็ถ้าใครที่หาซื้อนะครับก็ลองหาซื้อตามอินเทอร์เน็ตดูนะครับผม เดี๋ยวซีรีส์ภาควีก็จะมีมาให้ชมเรื่อยๆนะฮะ หลังจากนี้ ถ้าใครเคยดูญี่ปุ่นแล้วก็ อาจจะพอรู้เนี่ยแต่ว่าใครที่ไม่เคย ดูนะฮะก็ดูภาษาไทยได้นะครับผมก็สำหรับนี้ลาแล้วครับ